ใช่หลายๆท่านเนี่ยอยากจะเข้ามาในวงการพระเครื่องถามผมเข้ามาเยอะมากเลยว่าใช่เขาอะอยากรู้จักอยากมี connection แต่เขาไม่รู้จะไปทางไหน
นั่นเนี่ยแหละครับนี่แหละคือสำคัญ
คุณก๊อฟมีแนะนำไหมฮะแบบเออวิธีการแบบเอ้ยถ้าเขาแบบไม่รู้เลยว่าเขาอยากอ่าแนะนำ
แนะนำนะครับ แนะนำให้เป็นนักบอลก่อน
<laughs> ไปเตะบอลก่อนเฮ้ย
เพราะว่าเซียนพระเนี่ย
เออ เตะบอลกันหมดเลยอ่ะ
บ้าบอล
เออแต่ผมเล่นกอล์ฟไง
แล้วก็ คนที่ได้เป็นแฟนแมนยูลิเวอร์พูลเนี่ยได้เปรียบเขา
อ๋อใช่ใช่
ไอ้พวกนี้มีอยู่สองทีมไงเห็นบัฟอ่ะ
เห็น บัฟกันอยู่บัฟกันอยู่แล้วเราอะแล้วเราอะ
ก็ ผมนะครับ
ฮะ
ผมเชียร์สเปอร์
นั่นไง
อินดี้ไหม
<laughs> มันมันฉีกไปเลยอ่ะ
ฉีกไปเลย
ได้แชมป์ไหม
ไม่เคยได้แชมป์โดนโดนล้อตั้งแต่เด็ก ก็คือแนะนำเหรอครับแนะนำคือผมว่าเล่นพระที่เราชอบก่อน
ชอบอ่ะ
อย่างแรก ชอบแล้วก็
ศรัทธา
อย่าเพิ่งมองเรื่องเรื่องการค้าขายอ่ะ
อืม
อันนั้นคือ
เรื่องเก็งกำไรไว้ก่อนเลย
เก็งกำไรเอาไว้ก่อนเลย
อืมอืม
เดี๋ยวถ้าถ้าเรารู้